ด็อกเตอร์ ไปที่นั่นคนเดียวมันอันตรายนะ ด็อกเตอร์ คุณฟังอยู่หรือเปล่า ด็อกเตอร์
เอ๊ะ พืชที่ปล่อยหมอกดำออกมา ปีศาจฮงไกลกลายพันธุ์ <laughs> มีสายพันธุ์ใหม่เต็มไปหมดเลย ฉันมาถูกที่จริงๆนะ
ด็อกเตอร์ พื้นที่ตรงนี้ถูกประกาศห้ามเข้าโดยผีเสื้อราตรีผู้ไล่ตามเพลิงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ไม่ให้ใครเข้าทั้งนั้นนะ
อืมรู้แล้วรู้แล้ว
ไล่ตามสัตว์ประหลาดแบบนั้นไปคนเดียว ไม่ว่ายังไงมันก็อันตรายค่ะ
ก็นั่นแหละเหตุผลจะได้ไม่มีใครมารบกวนฉันไงล่ะ มีสายพันธุ์ที่ไม่รู้จัก แค่คิดก็ทำให้ตื่นเต้นแล้วไม่ใช่หรือไง หืม
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์โมเบียส เกิดอะ
อย่าใจร้อนไปเลย เจ้าหนูทดลองตัวน้อย ฉันยังมีเวลาอีกมากมาย ให้ฉันค่อยๆพาแกออกมาดู ไปจนถึงระดับเซลล์เลยล่ะ นี่ไง จับตัวได้แล้ว